สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Forza300 ซิ่งซิ่งกันเลยนะคันนี้นะครับ นี่ดูชุดเบรกหน้ากันก่อน 4 pot นะครับ นี่จานแต่งคามุยนะฮะ สีนะครับคันนี้ทำสีมาใหม่นะ สวยๆกันเลยนะครับ ชุดหน้าซิ่งนะครับนี่ งานคาร์บอนเต็มระบบนะฮะนี่ นะครับ แผงของ GTR นะครับ นี่ฝาปิดเครื่องงานคาร์บอนนะฮะทำสีแคล้งมาแล้ว นะครับ โช้คนะครับเป็น Öhlins นะครับ นี่ สวยๆกันเลยนะฮะ คันนี้นะครับมาพร้อมท่อนะครับผ่าหมกนะ เสียงนุ่มๆนะครับ สบายๆโช้คนะนะครับ ปั๊มเบรกนะครับปักข้างนะ นี่นะฮะดูเบาะซิ่งนะครับ นี่นะฮะ จัดสภาพมากันสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่รถปี 2019 นะ เลขไมล์เพียง 2,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่ นะฮะใครสนใจนะติดต่อเซลเอ็กได้เลยนะครับ เดี๋ยวฝากช่องทางการติดต่อไว้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ